เรามีข้อมูลที่คอลัมน์ B C D เป็นแบบนี้ ตรงนี้เรามี list รายการให้เลือก ถ้าเลือก B ก็ต้องการให้ดึงรายการสุดท้ายของ process B มาแสดง ตรงนี้ถ้าเลือก Z ก็ต้องการให้ดึงรายการสุดท้ายของ process Z มาแสดง ตรงนี้ถ้าเลือก X ก็ต้องการให้ดึงรายการสุดท้ายของ process X มาแสดง เราทำได้อย่างไร มาเริ่มทำกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ ที่ F2 เราต้องไปสร้าง Data Validation List ขึ้นมาก่อน ไปที่ Data ตรงนี้เลือก Data Validation ที่แท็บ Setting เลือก List ที่ Source ตรงนี้นะ ถ้ารายการมีจำนวนมากเราก็ต้องอาศัย list ต่างหากนะ แต่ถ้ารายการมันมีน้อยก็คีย์แบบนี้ลงไปได้เลย B กั้นด้วยคอมมา X กั้นด้วยคอมมาแล้วก็ Z โอเค เราก็จะได้ list รายการขึ้นมาตรงนี้นะ จากนั้นตรงนี้ให้เราคีย์สูตรแบบนี้ลงไป ถามว่าข้อมูลชุดนี้เนี่ย B2 ถึง B14 กด F4 ล็อกไว้ มันไม่เท่ากับค่าว่างใช่หรือไม่ กด Enter ใน Excel 365 มันจะ spill array ออกมาให้เห็นเลยว่า ถ้ารายการใดมันไม่เท่ากับค่าว่างมันจะเป็นจริง รายการใดที่เป็นค่าว่างมันก็จะเป็นเท็จหรือว่าเป็น false นั่นเอง ตรงนี้เราใช้ row ของมันไปช่วยนะครับ เพื่อหาตำแหน่งออกมาก่อนก็คือ B2 ถึง B14 กด F4 ล็อกไว้นำไปหารกับข้อมูลชุดนี้ต้องวงเล็บเปิดวงเล็บปิดไว้ด้วย เพื่อให้มันทำงานกันก่อน True มีค่าเท่ากับ 1 false มีค่าเท่ากับ 0 row B2 ถึง B14 ก็คือเลข 2 ถึงเลข 14 เลขใดๆไปหาร true ได้เลขนั้น เลขใดๆหารด้วย false หาค่าไม่ได้ กด enter จากนั้นเราใช้ lookup ไปช่วย lookup ด้วยตัวเลขเดิมก็คือ row B2 ถึง B14 กด F4 ล็อกไว้ นำมาอ่านจากตัวเลขชุดที่เราได้ แต่ให้ไปแสดงผลลัพธ์ที่ B2 ถึง B14 แทน กด F4 ล็อกไว้ กด Enter ตอนนี้เราจะได้ค่าของ process เต็มทุกแถวมันจะเป็นแบบนี้ มันเป็นหลักการของ lookup เลยแบบนี้นะ พอได้แบบนี้เนี่ยเราถามว่าตรงนี้มันมีค่าเท่ากับ process x ตรงนี้หรือไม่นะครับ ที่ตำแหน่ง F2 เนี่ยกด F4 ล็อกไว้ ถ้ามันเท่ากันมันก็จะเป็นจริงหรือว่าเป็น true ถ้าไม่เท่ากันก็เป็นเท็จหรือว่าเป็น false นั่นเอง ใน process x เนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็คือแค่ 3 แถวนี้นะ ที่มันต้องเป็นจริง ส่วนรายการที่เกินเนี่ยเราต้องกำจัดออก ดังนั้นตรงนี้เราถามว่าข้อมูลชุดนี้ C2 ถึง C14 ไม่เท่ากับค่าว่างใช่หรือไม่ กด Enter ถ้ามันไม่เท่ากับค่าว่างมันจะเป็นจริง ถ้ามันเป็นค่าว่างมันจะเป็นเท็จหรือว่าเป็น false นั่นเอง พอเราได้แบบนี้เนี่ย ตรงนี้กด F4 ล็อกไว้ ใช้วงเล็บเปิดวงเล็บปิดไปช่วยนะ ครอบข้อมูลตรงนี้ไว้ Ctrl C เก็บไว้เลย ตรงนี้ไม่เกี่ยวลบทิ้งไป กด F2 ขึ้นมา ชุดนี้ต้องใช้วงเล็บเปิดวงเล็บปิดไปครอบไว้ด้วย เพราะมันต้องทำงานกันก่อน หารด้วย Ctrl V ตัวที่เรา Copy มาเมื่อกี้ กด Enter จะได้รูปนี้ออกมา จากนั้นให้ใช้เลข 1 เป็นตัวตั้งหารด้วยผลลัพธ์ที่ได้นะครับ 1 หารด้วย 1 ก็จะได้1นะ1หาร 0 หาค่าไม่ได้นะครับ กด Enter จะได้รูปนี้ออกมา จากนั้นใช้ LOOKUP ไปช่วย เลขที่มากกว่า 1 เช่นเลข 2 คอมมาให้ไปแสดงผลลัพธ์ที่ C2 ถึง C14 ตรงนี้ถ้าจะล็อกนะครับ เราล็อกเฉพาะแถวที่ 2 กับแถวที่ 14 นะ คอลัมน์ C เราไม่ล็อกเพราะเดี๋ยวเรา Copy ไปทางขวานะครับ กด Enter จากนั้น Copy ไปทางขวา ลองมาเปลี่ยนดูนะ ตรงนี้ถ้าเป็น B ก็ดึงมาถูกต้องนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็น Z ก็ดึงมาถูกต้อง ตรงนี้ถ้าเป็น X ก็ดึงมาถูกต้องนะครับ สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ หรือดูที่ Formula Bar นี้ก็ได้นะครับ การใช้ LOOKUP ร่วมกับ ROW ในลักษณะนี้เป็นการใช้ LOOKUP ชั้นสูงนะครับ ถ้าต้องการเก่ง Excel ก็ต้องไปฝึกการใช้ LOOKUP ให้มากๆ สำหรับคลิปนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ